เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ในรอบค่ำวันนี้ครับมากันที่ข่าวแรกกับเรื่องของเมสันกรีนวูดกันก่อนหรือต้องเริ่มจากสองข่าวใหญ่ที่ออกมาพร้อมกันจากเดอะซันนะครับที่ได้ออกมาเผยว่าเมสันกรีนวูดพร้อมจะกลับมาช่วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทันทีหากว่าเขาได้รับโอกาสจากสโมสรอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ทว่าจากนั้นไม่นานครับสื่อเจ้าเดิมก็ได้ออกมาปั่นกระแสต่อเลยครับว่าทีมงานหลายๆคนในทัพปีศาจแดงรู้สึกไม่เห็นด้วยที่เซอร์จิมแรดคลิฟให้สัมภาษณ์เชิงกึ่งตอบรับกึ่งปฏิเสธกับเรื่องของเมสันกรีนวูดครับโดยทีมงานเหล่านี้นะมองว่าไม่อยากจะให้นักเตะกลับมายังสโมสรอีกแล้วเพราะเกรงว่าจะเกิดปัญหาขึ้นภายในทีมรวมไปถึงนักเตะทีมหญิงที่อาจจะออกมาต่อต้านรวมไปถึงกระแสสังคมที่จะออกมาโจมตีสโมสรด้วยครับแต่กับรายงานล่าสุดในช่วงเย็นนี้นะครับประธานสโมสรเกตาเฟ่อย่างอังเกลตอเรสได้ออกมาให้สัมภาษณ์เองเลยครับว่าตัวเมสันกรีนวูดได้แจ้งกับเกตาเฟ่ว่าเขาต้องการจะเล่นที่สเปนต่ออีกหนึ่งปีก็คือในซีซั่นหน้าครับแต่ตัวอังเกลตอเรสก็ยอมรับนะครับว่าทุกอย่างก็ต้องขึ้นอยู่กับทีมงานใหม่ของแมนยูไนเต็ดที่นำโดยอีนีออสที่เป็นคนตัดสินใจกับเรื่องนี้ครับและเขาก็ยังยอมรับอีกนะครับว่าบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่ของสเปนก็สนใจในตัวเมสันกรีนวูดเช่นเดียวกันครับ ข่าวต่อมาครับต้องบอกว่าโยงเก่งจริงๆบรรดาสื่อโดยจากรายงานล่าสุดของ Sport Zone นะครับได้ออกมาระบุว่าอีนีออสได้เล็งตัวยูเลียนนาเกลส์มันนายใหญ่แห่งทัพอินซีเหล็กเป็นเป้าหมายกุนซือคนต่อไปของทัพปีศาจแดงหากว่ามีการปลดเอริค เทนฮากออกจากตำแหน่งหลังจากจบซีซั่นนี้โดยอีนีออสค่อนข้างจะชื่นชอบแนวทางการทำงานของกุนซือวัย สามสิบหก ปีรายนี้และก็พร้อมจะวางแผนการทำงานระยะยาวร่วมกันเลยครับ ข่าวต่อมาครับมากันที่รายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์โดยสื่อเจ้านี้ได้ออกมาระบุว่าทางแมนยูไนเต็ดตัดสินใจแล้วว่าจะปล่อยราฟาเอลวารานกองหลังวัย สามสิบ ปีออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากหมดสัญญาครับและทางนี้เชื่อว่าทีมในซาอุดิอาระเบียอย่างอัลนาเซอร์ก็พร้อมจะดึงตัวไปร่วมทีมส่วนเป้าหมายของแมนยูไนเต็ดที่จะดึงตัวมาแทนที่วารานนะครับก็คาดว่าน่าจะเป็นจารัดแบรนเวดเซนเตอร์ดาวรุ่งของเอเวอร์ตันที่คาดว่าจะมีค่าตัวอยู่ราวๆ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านปอนด์ครับ มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากกันนะครับโดยเขาได้ออกมาแสดงความมั่นใจว่าทีมจะสามารถรับมือกับอาการบาดเจ็บได้เป็นอย่างดีครับภายหลังสามนักเตะคนสำคัญอย่างลิซันโดรมาร์ติเนสนะเจ็บไปก่อนและก็ตามมาด้วยลุคชอและล่าสุดก็เป็นราสมุสฮอยลุนกองหน้าคนสำคัญที่เจ็บไปอีกรายครับโดยเอริค เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่า แน่นอนว่านี่คือประเด็นที่เราต้องเก็บมาคิดแต่ทว่าสโมสรอื่นก็เจอเรื่องนี้แบบเราเช่นกันเราต้องรับมือกับมันให้ได้และผมรู้สึกว่าเราสามารถรับมือกับมันได้ค่อนข้างดีเลยนะนักเตะทุกคนจะมีโอกาสแสดงคุณภาพของตัวเองออกมาเรามีความมั่นใจว่าพวกเขาน่าจะสามารถทำมันได้นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องสร้างขุมกำลังที่แข็งแกร่งขึ้นมาเราเห็นนักเตะที่กำลังพัฒนาแต่ไม่มีโอกาสจะลงเล่นในครึ่งซีซั่นแรกหรือบางคนก็มีอาการบาดเจ็บแต่ตอนนี้ทุกคนมีโอกาสจะได้ลงเล่นให้กับทีมแล้วแต่พวกเขาเหล่านั้นก็ต้องพิสูจน์ให้เราเห็นด้วยนะว่าพวกเขาน่ะมีความสามารถมากแค่ไหน จากนั้นเอริค เทนฮากก็ระบุต่อนะครับถึงเรื่องกองหน้าในทีมที่ตอนนี้ สอง ตัวหลักอย่างรัสมุสฮอยลุนและก็อองโตรีมาซิยานต่างเจ็บทั้งคู่ ซึ่งเขาก็ยอมรับครับว่าที่จริงแล้วเขาก็คาดหวังกับมาซิยานไว้พอสมควรเช่นกันในซีซั่นนี้ และกับในช่วงตลาดรอบมกราคมที่ผ่านมาเขาก็มีแผนจะดึงกองหน้ารายใหม่เข้ามาเสริมทีมด้วยครับแต่ว่าก็ดันติดกฎ เอฟ เอฟ พี ซะก่อน โดยเอริค เทนฮากนะครับได้ให้สัมภาษณ์ต่อถึงเรื่องนี้ว่าชัดเจนว่าเรามีความสุขกับการนำรัสมุสฮอยลุนเข้ามาสู่ทีม และในตอนนี้ทีมของเราก็มีกองหน้าตัวเป้าอยู่ สอง คน และอองโตนี่มาซิยานก็ทำผลงานได้ค่อนข้างน่าประทับใจเลยนะเมื่อซีซั่นก่อน ดังนั้นผมจึงไม่แปลกใจที่เขาจะมีค่าตอบแทนมากขนาดนี้ แต่มันก็จริงแหละที่ผมคาดหวังจากตัวเขาไว้ค่อนข้างเยอะนั่นคือเรื่องจริง แต่กับการที่เราจะนำกองหน้าเข้ามาอีกคนในช่วงซัมเมอร์ก่อน นั่นมันก็หมายความว่าเราจะต้องตัดเขาออกจากทีมไปตั้งแต่ช่วงต้นซีซั่นเลยนอกจากนั้นเราก็ยังมีมาคัสแรดฟอร์ดอีกราย ดังนั้นจริงแล้วเรามีกองหน้า สาม คนด้วยกันนะในทีม และหากเรานำกองหน้าคนที่ สี่ เข้ามาโอกาสของคนอื่นก็จะลดลงตามไปด้วย ดังนั้นกับในช่วงต้นซีซั่นแล้วผมคิดว่าเรามีทางเลือกนะ จริงอยู่ที่ผมอยากจะดึงกองหน้าอีกรายเข้ามาในช่วงตลาดรอบหน้าหนาว แต่มันก็เป็นไปไม่ได้ และเราก็มีปัญหากับกฎ Financial Fair Play ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยหลังจากนั้นเอริค เทนฮากก็ปิดท้ายนะครับถึงการเข้ามาของเซอร์จิมแรดคลิฟว่าทุกอย่างนะเป็นไปด้วยดีครับ และเขาเองก็เข้ากับการทำงานร่วมกับเซอร์จิมและทีมงานของ อี ที ออส ได้เป็นอย่างดีด้วย โดยเอริค เทนฮากนะครับได้ระบุต่อว่าเราคุยกันค่อนข้างเยอะเลยนะ นอกจากเขาแล้วก็เป็นเซอร์เดฟเบลฟอร์ดอีกรายเกี่ยวกับสโมสรแห่งนี้ เกี่ยวกับทีมและก็เกี่ยวกับโครงสร้างของเรา เราเข้ากันได้ดีมากๆ ความทะเยอทะยานของเขานะเข้ากับความทะเยอทะยานของผมได้เป็นอย่างดี เราอยู่ในโปรเจกต์นี้ด้วยกันและสำหรับผมที่อยู่กับสโมสรมาแล้วกว่า สิบเก้า เดือน ผมมองว่าเราเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องแล้วนะ ผมสามารถเห็นทีมที่เข้ามาพัฒนาและก็เติบโตขึ้น เราทำงานหนักในสนามซ้อมและก็ระหว่างเกมร่วมกัน แน่นอนว่ามันสำคัญมากๆที่ทีมจะต้องมีนักเตะที่เหมาะสม เราจะแข็งแกร่งยิ่งขึ้นเมื่อเราเสริมขุมกำลังให้มีคุณภาพมากกว่าเดิม ผมแน่ใจว่าเซอร์จิมก็มั่นใจในตัวผมนะ เราคุยกันมากมาย เราเข้ากันได้เป็นอย่างดี เรามีความทะเยอทะยานแบบเดียวกัน และก็ไปในทิศทางเดียวกันด้วย มาต่อกันที่ทัศนะของเดอะไวท์ยอร์กอดีตกองหน้าของเรากันบ้างนะครับ ซึ่งเขาได้ออกมาแสดงความมั่นใจว่ามาคัสแรดฟอร์ดจะไม่ย้ายออกจากทีมหลังจากจบซีซั่นนี้อย่างแน่นอนครับ ถึงแม้ว่าจะมีข่าวลืออย่างหนักร่วมกับ เปแอสเช ทีมดังในฝรั่งเศส และก็ล่าสุดก็ดันมีข่าวลือร่วมกับอาร์เซนอลอีกหนึ่งทีม โดยเดอะไวท์ยอร์กนะครับได้แสดงความเห็นถึงเรื่องนี้ว่ากับข่าวลือที่ว่ามาคัสแรดฟอร์ดจะเลือกย้ายไปยังอาร์เซนอลหลังจากจบซีซั่นนี้ผมคิดว่านี่จะเป็นการย้ายทีมที่โง่เง่าที่สุดแล้วมันก็อาจจะมีคนที่คิดว่าเขาต้องการย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ แต่เพราะเหตุผลอะไรกันล่ะ เขาเพิ่งจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทีมไปหมาดๆ และตามความคิดของผมนั้น เขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณเวลานี้ด้วย แต่แน่นอนว่าด้วยระดับของเขาเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาทำให้เขานะไม่สามารถเติมเต็มกับสิ่งนั้นได้ แต่ในฐานะนักกีฬาคุณก็ต้องก้าวผ่านช่วงเวลาแบบนี้ และผมคิดว่าเขาจะก้าวออกมาในเส้นทางที่ถูกต้องได้สำหรับนักกีฬาคนไหนก็ตามรวมถึงมาคัสแรดฟอร์ดด้วย ถ้าคุณไม่มีความสุขในการทำงาน คุณก็จะไม่มีช่วงเวลาที่ดี ซึ่งในตอนนี้แรดฟอร์ดจำเป็นต้องพอใจกับสภาพแวดล้อมของเขาในการซ้อม เพื่อแสดงผลงานในแบบที่เรารู้ว่าเขาสามารถทำมันได้เราไม่ทราบ detail ลึกๆว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้ และก็มีการคาดเดากันมากมายว่าเขาไม่มีความสุข แต่ที่จริงเขาก็อาจจะมีความสุขก็ได้ และเขาเองก็เพิ่งจะโชว์ฟอร์มเก่งได้ในช่วงหลังมานี้ด้วยนะ ผมไม่ได้สังเกตมากนักเมื่อคุณได้ยินความคิดเห็นของทุกคน แต่ผมคิดว่ามาคัสแรดฟอร์ดน่ะอยู่ในที่ที่เหมาะสมแล้วก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรามาปิดท้ายกันที่ทัศนะของมิคาเอล อันโตนิโอกองหน้าจากเวสต์แฮมนะครับ โดยดาวยิงทัพหุ่นค้อนรายนี้ได้ออกมาสู้ฮกความยอดเยี่ยมของคอบบี้ไมนูว่าเป็นนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพครับแก้ว แถมก็ยังเล่นได้นิ่งเกินวัยดีแท้ด้วยครับ โดยมิคาเอล อันโตนิโอได้แสดงทัศนะเรื่องนี้ผ่านทาง Footballers Football Podcast ว่าผมคิดว่าคอบบี้ไมนูกำลังเล่นแบบไร้ความกดดันเลยนะจากวิธีการเล่นของเขานะเขาไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนแปลงวิธีการเล่นของเขาให้มากมาย และก็ไม่มีความกดดันเลยกับเด็กคนนี้ เขาไม่จำเป็นต้องทำประตูเลยก็ได้ แต่เขามีคุณภาพอย่างมากในตอนนี้ และเล่นได้นิ่งเกินวัยจริงๆ เขาสงบเยือกเย็นเสมอเวลาที่ได้ครองบอลในขณะที่อเลฮันโด กานาโช และก็รัสมุส ฮอยลุน ผมคิดว่าทั้งสองคนน่ะมีความกดดันมากกว่า เนื่องจากว่าทั้งคู่มีหน้าที่ในการยิงประตู ดังนั้นผมคิดว่าคอบบี้ไมนูนั้นมีแรงกดดันที่น้อยกว่า แต่เขาก็เป็นนักเตะที่มีคุณภาพมากจริงๆ ดังนั้นนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงคิดว่าเขาจะไปได้สวยมากกว่านี้อีก และในขณะเดียวกันสำหรับรัสมุส ฮอยลุนนั้นผมคิดว่าเขามีความกดดันมากพอตัวเลยนะ เนื่องจากว่าเขาถูกซื้อเข้ามาในราคาที่สูงพอสมควรหากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม